สำหรับผมนะฮะแรงบันดาลใจในการทำงานของผมก็ จะมาจากวิชาชีพที่ผมทำนะก็คือการทำงานประติมากรรมเกี่ยวกับงานรูปเหมือน แล้วก็รูปบุคคลสำคัญและงานอนุสาวรีย์แรงบันดาลใจมันก็มีเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะฮะ คือคนเป็นศิลปินก็จะสะเทือนใจอยู่เรื่อยๆอย่างมีครั้งหนึ่งเนี่ยผมปั้นงานอยู่ชิ้นหนึ่งนะฮะแล้วผมก็ฟังประวัติ ของท่านมหาอัตมคันธี แล้วก็มีความรู้สึกว่าคนคนหนึ่งเนี่ยทำอะไรให้กับมนุษยชาติได้มากขนาดนี้ ผมก็เลยเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็ปั้นรูปคานธีให้เสร็จภายในหนึ่งวัน ผมว่าเสน่ห์ของงานงาน realistic เนี่ยงานเหมือนจริงเนี่ยทำให้เราเข้าไป รู้ถึงอารมณ์ และก็บุคลิกภาพของคน ที่มาเป็นหุ่นที่ที่เราจะปั้นนะฮะ อ่าแล้วซึ่งเป็นโจทย์ที่สนุกแล้วแล้วเราต้องถ่ายทอดออกมาให้ได้ ผมว่ามันเป็นเป็นการท้าทายครับว่า เราเนี่ยจะสามารถดึงอารมณ์ของ สิ่งที่เรากำลังปั้นเนี่ยก็คือบุคคลเนี่ยออกมาได้สมบูรณ์แบบแบบที่เราต้องการหรือเปล่า อย่างเช่นเราถ้าเราจะปั้นนักรบเราก็ต้องดึง อารมณ์ที่เป็นนักรบออกมานะครับ เราปั้นพระสงฆ์เราก็ต้องดึงความเมตตาของท่านออกมานะครับ ปั้นนักปราชญ์เราก็ต้องดึง character ของความเป็นนักคิดออกมาให้ได้ ก่อนที่ผมจะมาทำงานประติมากรรมเต็มตัวนะผมก็โชคดีที่ได้เป็นอาจารย์สอนที่มหาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับ เป็นเวลาอยู่ช่วง สิบแปด ปี แล้วก็ ตลอดช่วงเวลาที่เป็นอาจารย์สอนเนี่ยเราก็ได้ทำงานประติมากรรมเพื่อชุมชนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับจนมีความรู้สึกว่าไอ้งานเหล่านั้นมันมาเบียดบังเวลาหลวง เบียดบังเวลาราชการ ผมก็เลยรู้สึกว่าเราคงจะต้องเปลี่ยนอาชีพไปแหละ ควรจะออกมาทำอะไรด้วยตัวเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดหักเหที่ผมเปลี่ยนอาชีพจากการเป็นครูประจำนะฮะออกมาเป็นศิลปินอิสระทำงานประติมากรรมจากนั้นเป็นต้นมา การปั้นรูปเหมือนเนี่ยมันเป็นการทบทวนความรู้แล้วก็เป็นความรู้เบื้องต้นและก็พื้นฐาน ที่จะทำให้เราเนี่ย ก้าวไปสู่งาน Create ผมว่ามันควรจะเป็นพื้นฐานที่ที่ทุกคนจะต้องเรียนครับต้องมีนะครับ เหมือนการเล่นกีฬามันก็ต้องมีท่า basic และก็ท่าสร้างสรรค์ คือถ้าจะยกตัวอย่างจากตัวผมเองนะฮะตอนสมัยที่เรียนเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็จะให้ basic เรื่องการ drawing การทำรูปปั้นเหมือน การเรียนกายวิภาค เพื่อที่ให้เรารู้จักข้างในมันจริงๆนะฮะก่อนที่จะมาคลี่คลายเส้นให้เกิดความลื่นไหล เกิดเป็นงานสร้างสรรค์ขึ้นมาครับ สิ่งที่คนทำงานศิลปะหรือสาขาใดๆก็ตามผมผมเชื่อว่ามันจะต้องเป็นเรื่องของวินัย คือการทำงานแบบต่อเนื่องแล้วก็ ทำแบบไม่ย่อท้อนะฮะก็คือมีวินัย การทำงานศิลปะมันจะต้องทำงานแบบชนิดที่ว่า อ่าเหมือนคุณเป็นพนักงานอะแต่ว่าคุณเป็นพนักงานที่ดูแลตัวเอง ดูใจตัวเอง ดูระเบียบตัวเอง เสร็จแล้วคุณก็ต้องบังคับให้ตัวเองทำงานนะฮะแล้วถ้าเชื่อมั่นว่าเราทำได้เราก็จะลุยมันต่อ แล้วก็ต้องทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าเรื่องวินัยเป็นเรื่องสำคัญสุด แล้วก็ความต่อเนื่องในในในการทำงาน การได้โจทย์ใหม่ๆเข้ามาแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราทำงานแก้ไขกับมัน แล้วก็ไม่ไม่ยอมย่อท้อนะแล้วก็ทำมันซ้ำๆทำอยู่เรื่อยๆนะฮะก็ก็เลยคิดว่ามันมันมันทำให้เราอยู่ได้ ผมต้องการทำทำบ้านให้ให้กลายเป็นสถานที่เรียนรู้นะครับ เป็นที่พูดคุยทางงานศิลปะนะครับ เป็นคาเฟ่เล็กๆนะเอาไว้ให้คนที่ชอบศิลปะเข้ามานั่งคุยมานั่งเล่น แล้วก็มาฝึกฝน ตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่รับเด็กฝึกงานนะฮะหรือผู้ที่สนใจทางด้านศิลปะเนี่ยก็เข้ามาอยู่ที่นี่อยู่เรื่อยๆ แล้วผมก็ก็ยินดีบริการนะครับ แล้วก็ใครอยากรู้เทคนิคอะไรก็เข้ามา ผมก็จะช่วยสอนครับ